อะไรมันนึกว่าเราเนี่ยเป็นแบบ มาจากหลังเขาเรื่อยไม่รู้นะคุณชายหมูกรอบเนี่ยเขาเขาขายหมูกรอบเนี่ยเขาต้องใช้กระทะใบใหญ่ๆใช่ไหม แล้วไอ้ไอ้กระทะที่มันชี้ให้เราดูกระทะใบเล็กๆเป็นกระทะคล้ายๆแบบทองเหลืองอะไรเงี้ยที่มันขายใบละสี่สามสี่หมื่นอะไรเงี้ยอืม แล้วนึกในใจอ๋ออ๋อคุณชายหมูกรอบอ่าอาร์ตพศุตม์แล้วเหรออ๋ออ๋อคิดในใจนะเราไม่ได้เบรกมันนะ เขาเขาเขาทอดทุกวันเขาไม่ใช้กระทะใบเล็กๆหรอกแล้วก็อ๋ออ๋ออาร์ตพศุตม์เหรออืม คือมั่วนะมั่วนะอ้างชื่อคนนู้นคนนี้อ่ะอืมนี่เล่าให้ฟังนะว่าไอ้ไอ้การที่สิบแปดมงกุฎมันจะหลอกเรานะมันก็จะมั่วไปเรื่อยแต่ถ้าเรารู้ทันมันนะอืมแต่เราไม่ต้องเบรกมันนะเรารู้ทันมันเราก็ฟังมันเฉยๆแล้วว่าอืมคอยทำแกล้งๆคอยคอยตามมันนะ ดูดูมันโกหกไปเรื่อยๆนะอันนั้นวันนั้นก็ดูมันโกหกไปเรื่อยนะอุ้ยคุณโชคดีมากเลยคุณได้ของแบบเนี้ยโอ้ยไม่มีเขาได้กันเลยนึกในใจค่ะเราก็เป็นเราก็เป็นคนขายของเนี่ยนะเราแต่เราก็ไม่เคยโกหกลูกค้าแบบนี้นะเราขายของแบบตรงไปตรงมาเนี่ยแต่ว่าไอ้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  ไอ้ฟอร์มหมาแก่แบบนี้เรา <chuckles> เรารู้ไงเรารู้ทันไงอืมก็ขอเลขขอขอขอเบอร์โทรศัพท์ก็ให้ ให้ไปให้ไปก็สงสารนะนะในใจอ่ะให้มันตั้งแต่แรกอะสงสารเพราะว่าเออบอกถ้าถ้าพี่ไม่ ไม่ให้หนูหรือไม่ไม่อะไรเงี้ยไม่มีหลักฐานเนี่ยบริษัทเขาก็จะไม่ให้หนูทำงานนะหนูก็จะไม่มีผลงานแล้วก็ให้ไปไม่ทันไรกลับมาบ้านสองสามวันมีโทรศัพท์มาเลยเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็นี่ไงคือเราเนี่ยเอาตัวเราไปในอยู่ในกลุ่มเสี่ยงไงใช่ไหมเราไปให้เบอร์โทรศัพท์มันมันก็โทรมา ให้คนนู้นคนนี้โทรมาเพื่อจะแบล็กเมลเราอ่ะอืม นั่นน่ะเราก็เจออ่ะ แต่ถามว่าเจ็บมาเยอะไหมก็เจ็บมาเยอะนะโดนโดนโดนล้วงกระเป๋าโดนกรีดกระเป๋านะแล้วก็โดน โดนหลอกอ่ะโดนหลอกให้ทำนู่นทำนี่อ่ะบางทีเพื่อนเพื่อนก็ไปเจอมาก็มาบอกไงเฮ้ยทำนี่กันเธออะไรเงี้ยเราก็เออเอออยู่ว่างๆเราก็ทำอะไรเงี้ยเออทำก็เออเราชอบไงงานฝีมือไงเสียเงินหน่อยเนอะทำตอนแรกก็ไม่ว่าอะไรไม่เสียตังค์ทำไปมาเอ้ยคุณต้องลงทุนนะเพราะคุณต้องซื้อของอะไรเงี้ยอืมนั่นนะ บางทีเราก็เสียเป็นพันสองพันเงี้ยเมื่อก่อนก็ไม่ได้คิดอะไรตอนนี้ร้อยหนึ่งก็ไม่อยากจะเสียหรอกเพราะว่าเรา เรารู้แล้วไงใช่ไหม เนี่ยน่ะเสียเยอะเคยเสียบ่อยอ่ะ ไม่ว่าจะทำนู่นทำนี่หรอกอืม เราชอบงานงานฝีมือไงคือคือ คืออะไรรู้ไหมทำทำความ ทำทำความเดือดร้อนให้กับคนที่เขาแบบ คนที่เขาแบบ ต้องการต้องการจะทำอะไรต้องการเงินต้องการอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่ไหมแต่ตอนนั้นเราเสียเราก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าคนไม่มีเลยเนี่ยเขาจะยังไงล่ะ ใช่ไหมเขาก็ความหวังอย่างเดียวของเขาคือทำนี่แล้วเขาจะได้ตังค์อ่ะอันนี้แต่ตอนนั้นเราทำไปเราเสียไปเราก็ไม่เป็นไรเสียแค่นี้ก็เสียไปอะไรเงี้ย เราก็ลงทุนอย่างอื่นไปอีกโดนโดนโดนหลอกไปอีกเนี่ยแล้วพี่สาวพี่สาวบอกไง เออเธอนี่เป็นคนยังไงนะว่าถ้าดูท่าทางก็เธอเธอก็ฉลาดนะแต่ทำไมเธอชอบโดนคนหลอกนะเออไปเล่าให้พี่สาวฟังพี่สาวพี่สาวก็โดนด้วย <laughs> ก็เธอก็โดนด้วยเธอมาพูดทำไม <laughs> พาพากันไปโดนหลอกเพราะเพื่อนเพื่อนไงเพื่อนไงเพื่อนแนะนำไง ท่าทางก็ฉลาดนะทำไมถึงต้องโดนหลอกด้วยนะมันคนเรามันคือคนเรามันไอ้นี่มันไว้ใจไงบางทีคนโดนหลอกก็ไม่ใช่ว่าโง่หรืออะไรนะบางทีไว้ใจไงใช่ไหมไว้ใจไง ความรักความอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้โดนหลอกได้ มันต้องเข้มแข็งนะตอนตอนนี้ตอนนี้เราก็เข้มแข็งไงมีใครหลอกเราได้นะ <laughs> เราแกร่งนะ <laughs> เราเรามันมันสิบแปดมงกุฎเราสิบเก้ามงกุฎ <laughs> เล่าให้ฟังนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะลงจาก stream แล้วนะคะ <laughs> คืนนี้ฝันดีกันทุกคนเลยนะคะขอบคุณนะคะ <laughs> สมควรกับเวลาสมควรกับเวลา นะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ <laughs> คืออย่างนี้คือชอบไลฟ์ตอนกลางคืนเพราะอะไรรู้ไหมคะเล่าแล้วมัน smooth นะคือเครื่องมันไม่ดับกลางวันนะ สองนาทีดับสองนาทีดับค่ะ มันไม่ smooth ค่ะ มันไม่ smooth เล่าไปแล้วเดี๋ยวก็ดับคุณโบม bye นะคะขอบคุณนะคะมาเป็นกำลังใจวันนี้ได้สามสิบวันนี้เหลือสามสิบเจ็ดชั่วโมงวันนี้ได้แค่สิบห้าเองอ่ะคุณคุณป้ายูเนี่ยเขากักอ่ะ <laughs> มาไล่ตอนกลางคืนดีกว่าเพราะว่ามัน มันอย่างนี้ค่ะคุณโบมมันไม่ไอ้นี่มันไม่ มันไม่ดับอ่ะกลางวันเครื่องมันดับตลอดไงไลฟ์ ไลฟ์หนึ่งนาทีสองนาทีดับสองนาทีดับไง เอฟ ซี ก็ลงคงคงรำคาญอ่ะอันนี้ไลฟ์นี่ไม่ดับ smooth เลยอ่ะแล้วมันก็ไม่ไม่ร้อนด้วยไงมันไม่ต้องใช้พัดลมไม่ต้องใช้อะไรไงบรรยากาศมันก็ดีอ่ะ อ่าก็จะคิดว่าคงจะต้องไลฟ์ตอนนี้แหละแล้วก็หาอย่างอื่นทำอ่ะหาหาหาคาราโอเกะมาร้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ good night นะคะฝันดีนะคะขอบคุณกำลังใจเลยค่ะขอบคุณนะคะที่นั่งอยู่สองท่านฝันดีกันทุกคนเลยนะคะ good night นะคะ love you ค่ะ